นี่คือ บรรยากาศ ยามเช้าครับ ตามให้มันไปนะครับ นี่คือทางที่จะไป สวนยางพารานะครับผม ดูครับ คล้ายๆหนองน้ำที่เป็นโบราณครับพวกภูเขาเลยครับ มีนกกระสาขาวพร้อมแล้วนะ กี่บ่อนนี้มันเป็น แม่น้ำครับเป็นแม่น้ำที่ใหญ่นะครับ เป็นแม่น้ำยาวไปทั้งครับไหลไปทั้งตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ย เป็นการขุดด้วยมือครับนะ เอาขุดด้วยมือครับ ขับรถไปพร้อมครับ นะ โอ้ขับรถไปพร้อมสุดยอดครับ เบิ่งบรรยากาศด้านหลังครับ บ่ขับไวครับขับช้าๆเบิ่งไงทวนๆเลยครับ นี่คือเส้นทางที่จะมาให้นะครับเนาะนะครับให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะครับ ก็ได้ฮอดกันแล้วครับเดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปครับ เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไป นะครับ ฮอดแล้วฮอดแล้วนะครับ จอดนะครับผมโอ้โหฮอดแล้วครับ แถวยาวครับเราต้อง มาหยอดอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ สวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนเช้าด้วยแล้วกันนะครับเนาะสวัสดีตอนเช้าครับครับน้ำยางครับ ไหลดีอยู่ครับมื้อนี้เดี๋ยวให้เบิ่งครับ เกือบเต็มอยู่นะครับนะเกือบเต็มอยู่นะครับเนาะ แต่ ไม่หลายปานใดครับ น้ำยางบ่หลายปานใดครับเบิ่ง นิดหน่อย บ่หลายปานใดครับนะครับ เดี๋ยวสิหยอดกันนะครับเนาะนะครับหลังจากเมื่อวานที่เบิ่งคลิปนะครับ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับขอบคุณครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ